สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูลูกเจ้าเทาขาวนะครับ ตอนนี้เจ้าเทาขาวก็โดนย้ายซุ้มย้ายค่ายแล้วนะครับผม เทาขาวได้ไปอยู่ที่เมืองนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นลูกของเขานะครับ นี่นะครับมีทั้งหมด 5 ตัวนะครับผมที่ผสมกับแม่เยียนะครับ ก็ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ตัวนี้นะครับสีเทาตัวนี้นะครับ รอชมตอนโตนะครับผมผลงานจะเป็นยังไงจะเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่นะครับ นี่ไอเยียนี้นะครับ นี่เยียตัวนี้นะครับ ต้องดูตอนโตนะว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียตอนนี้ดูยังไม่ออกนะครับ แต่รูปร่างสวยมากนะครับผม พวกนี้ก็รอนะครับ รอตอนโตนะครับ ถ้ามีผลงานยังไงเดี๋ยวจะมาบอกพี่ๆนะครับ แต่ต้องรอประมาณปีหน้านะครับ ถึงจะได้เล่น เยียตัวเอ้ยเทาตัวนี้สวยนะครับผม นี่ สีเทาเหมือนพ่อนะครับตัวนี้ นี่ครับ พวกนี้ก็จะเป็นแบบลูกของเจ้าเทาหมดเลยนะครับ ในนี้นะครับ แม่เยียด้วยนะครับ แต่ว่าสีคนละสีนะครับ มันยังไม่สมดุลนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้ก็ให้กินเป็นข้าวเปลือกแทนนะครับ นี่น้ำนะครับ พอดีเลิกเรียนก็มาถ่ายคลิปอัปเดตให้พี่ๆได้ดูกันนะครับผม ชุดนักเรียนยังไม่เปลี่ยนเลยนะครับ นี่เยียก็สวย เยียแดงนะครับ ถ้าดูทรงแล้วน่าจะเป็นเยียแดงครับ นี่ก็เป็นสีดำนะครับ สีเทามี2ตัว อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นตัวเมียนะครับ นี่เยีย นี่ครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม คลิปนี้เป็นฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม ขอบคุณครับ